โรงเรียนบ้านม่วง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายใต้บริบทตนเอง โดยมีองค์ประกอบ ห้า องค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนบ้านม่วง มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาของสพปสงขลาเขต สาม สภาพบริบท ปัญหา และความต้องการของชุมชนบ้านม่วง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ปรึกษาโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลสำนักแต้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านม่วง มัสยิดบ้านม่วง เป็นต้น ร่วมกันวิเคราะห์ผลการประเมินมาตรฐานของแต่ละปีการศึกษา เพื่อทบทวนและกำหนดค่าเป้าหมายของปีการศึกษาถัดไปให้สูงขึ้น เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้ทุกฝ่ายพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายให้ได้ โรงเรียนจัดทำประกาศการใช้มาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านม่วง โรงเรียนบ้านม่วงจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาระยะ สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์หลัก ประเด็นกลยุทธ์และตัวชี้วัดความสำเร็จ โรงเรียนมีการประชุมบุคลากรและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา รวมถึงนำผลการประเมินจากหน่วยงานต้นสังกัด ผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมส มาเป็นข้อมูลและแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบตามวงจรคุณภาพเดมมิง องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ตลอดการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำ โดยบริหารแบบเน้นการมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนและชุมชนเป็นฐาน มีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาภายใต้วงจรคุณภาพเดมมิง แบ่งฝ่ายงานเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการประชุมวางแผน ดำเนินงาน นิเทศติดตาม ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง รวมถึงให้คำปรึกษา แนะนำ ข้อเสนอแนะ เพื่อการปรับปรุงและพัฒนา ผู้บริหารและบุคลากรเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต สาม ศึกษาธิการจังหวัดสงขลา โรงเรียนบ้านม่วงจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาระยะ สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา บุคลากรในโรงเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกันศึกษา และวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำผลการวิเคราะห์มากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจปรัชญาอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ เป้าประสงค์หลัก ประเด็นกลยุทธ์และตัวชี้วัดความสำเร็จ นำไปสู่การจัดทำโครงการกิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดทำปฏิทินปฏิบัติงานตามโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาที่ชัดเจน ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปขับเคลื่อน ปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านม่วงได้จัดทำคู่มือการดำเนินการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางนำไปสู่เป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย และประเมินตนเองตามมาตรฐานร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก โรงเรียนใช้แบบประเมินรายมาตรฐานเป็นเครื่องมือการประเมินมาตรฐาน ร่วมกับวิธีการอื่นๆ เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ แบบประเมินความพึงพอใจในการจัดโครงการ รายงานผลการจัดโครงการเป็นต้น มีการติดตามการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ โดยแบ่งเป็นสองระยะ คือระยะที่หนึ่งเดือนตุลาคม และระยะที่สองเดือนมีนาคม โรงเรียนมีการประชุมบุคลากรเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ผลการพัฒนาผู้เรียนเมื่อสิ้นปีการศึกษา ร่วมกันอภิปรายผลการประเมินมาตรฐาน เพื่อนำผลการวิเคราะห์มาปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาให้ดีขึ้นในปีการศึกษาถัดไป โรงเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลชมเชย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา จากการนำเสนอ นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ โครงการ Innovation for Thai Education ในหัวข้อเรื่อง การใช้นวัตกรรมบ้านม่วงโมเดลเพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านม่วง อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โดยให้นักเรียนทุกระดับชั้นฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐานให้ถูกต้อง ท่องสูตรคูณให้คล่อง โดยใช้กิจกรรมสูตรคูณหรรษา มีการประเมินการอ่านด้วยแบบทดสอบการอ่านเขียนของนักเรียนจากสพท โรงเรียนมีการพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียน ให้นักเรียนฝึกการพูดอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมบูรณาการวันสำคัญ กิจกรรมการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ โครงงานอาชีพ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น ให้นักเรียนสามารถสรุปองค์ความรู้ นำมาสร้างเป็นชิ้นงานโครงงาน และนำมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนเมื่อสิ้นปีการศึกษา โรงเรียนจัดให้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ และให้นักเรียนสามารถมาใช้บริการคอมพิวเตอร์ เพื่อการค้นคว้าเพิ่มเติมได้ โดยมีครูคอยชี้แนะ การใช้คอมพิวเตอร์และสังคมออนไลน์ที่ถูกต้อง เหมาะสมกับวัยของนักเรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ แต่สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลคะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ย สอง ด้าน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าหก นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งทำให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ฝึกทักษะอาชีพ ฝึกการทำงานการวางแผน รู้จักการแก้ปัญหา ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนจัดโครงการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ และปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ จัดกิจกรรมบูรณาการวันสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนได้ภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าความเป็นไทย เช่น บูรณาการวันเมาลิส บูรณาการวันภาษาไทยแห่งชาติ พานักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธไปวัดในวันสำคัญทางศาสนาเป็นต้น โรงเรียนให้บริการอาหารกลางวันแก่นักเรียนทุกคน โดยอาหารถูกหลักอนามัย มีสารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ มีบริการด้านสุขภาพให้กับนักเรียน เช่น โรงพยาบาลสะเดาร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านม่วง ตรวจสุขภาพให้นักเรียน โรงพยาบาลสะเดาให้บริการทันตสุขภาพแก่นักเรียน รวมถึงสำรวจและพานักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีร่างกายแข็งแรง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นอกจากนี้ยังมีการโฮมรูม เพื่อให้ครูประจำชั้นได้พบปะ พูดคุยกับนักเรียนในความดูแล ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของนักเรียน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยใช้ข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจอย่างชัดเจน ปฏิบัติได้ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน นโยบายของรัฐบาลและต้นสังกัดทันต่อการเปลี่ยนแปลง สถานศึกษาดำเนินการโครงการพัฒนาการจัดระบบประกันคุณภาพ โดยใช้วงจรเดมมิงในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาเชื่อมโยงกับชีวิตจริง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัดและสอดคล้องบริบทของสถานศึกษา มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทและทันสมัย ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนเด็กพิการเรียนรวม จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพตามความต้องการของครูและสถานศึกษา เพื่อนำความรู้มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการพัฒนาวิชาชีพเพื่อให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น โดยครูและบุคลากรได้เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน ทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่น ที่เกี่ยวข้องรวมถึงการศึกษาเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ต เช่น Facebook เว็บไซต์ทางการศึกษาเป็นต้น มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาตรงตามความต้องการ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำผลการวิเคราะห์มาใช้ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้ที่คงทน สรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิดเช่น จัดการเรียนรู้ด้วยโครงงาน มุ่งส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อ แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีความสามารถในการบริหารจัดการสนับสนุนส่งเสริมเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำที่ดีแก่บุคลากร ตั้งแต่ปีเริ่มต้นของการทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมภายใต้วงจรคุณภาพเดมมิง เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จนระบบการประกันคุณภาพภายในกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานในทุกวัน เป็นวิถีวัฒนธรรมขององค์กร ทำให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแลกให้บุคลากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในให้มีประสิทธิภาพ โดยยึดการทำงานภายใต้วงจรคุณภาพเดมมิง เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ขับเคลื่อนการทำงานทั้งระบบให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด โรงเรียนมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการประเมินคุณภาพภายใน มีคู่มือและแนวทางการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ปัจจุบัน โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ข้อมูลถูกต้องเชื่อถือได้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน รวมถึงโรงเรียนได้จัดทำโปรแกรมแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปพห้า ซึ่งใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านม่วง ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนชุมชน รวมถึงหน่วยงานองค์กรภายนอกเป็นอย่างดี ทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพได้ตามเป้าหมายของมาตรฐานสถานศึกษา